เมื่อนี้วันศีลใหญ่ครับ วันออกพรรษา ฝนตกครับ อ่ายามแลง ตกแฮงครับอยู่ในเมืองใหม่ อยู่หน้านี่กำลังตกครับนี่ ครับเบิ่ง ครับ อ๋อ ครับวันศีลน่ะตกเลย เปาะแปะเปาะแปะคงสิตกยาวเติบอยู่แหล้วครับ อ๋อนกเขา หากินเขา เขากำลังสิแก่ครับกำลังเหลือง ข้าวเหนียวนี่ครับ ข้าวเหนียวพุด นก นกกระสาของเขาเอิ้นนกเจ้าใหญ่ ครับ หากินปลาขอน พุดนะครับ บินอยู่ บินขึ้นจากไหนา การตกแฮงมื้อแลงนี่ ปลาบืนนะครับ เสียงฟ้าฮ้องทำทำโอ้ โทษโทษโทษพุ่นเห็นบ่ครับพุ่น โธ่นกกระสาใหญ่ครับ หลายเด้ครับนี่ ขึ้นจากไฮ่นี่ครับ เพราะว่า น้ำมันสิขอนกินปลาขอนครับ โอเคครับ มื้อนี้ ใหญ่แหล่ ออนทัวร์และใหญ่แหล่ สายจ๊วดครับ พามาจวด อยู่ทุ่งนานะครับ อ่า เสียงประทัดดัง ต่ำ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 ครับ โอ้ฝนแฮงเติบครับ ปลา ฝนสั่งฟ้าอะหยังเกาะ ฝนฝนสั่งเขาเอิ้นฟ้าฮ้องไกลๆครับ ฮึมฮึมฟ้าแลบนำ อันตรายเด้ครับ ไปมาต้องระวัง อ๋อครับครับ สวัสดีครับ ครับก็ขอขอบคุณครับในโอกาส แต่ครับมาพบมาพ้อกับ เอฟ ซี อีก ฟ้าเหลื่อม ฝนตกครับผมฟ้าเหลื่อม มามาบเลย ทั้งฮ้องทั้งเหลื่อม ฝนสั่งฟ้า ปลาสั่งหนองครับ โอ้ จุดธูปจุดเทียน จุด บูชาไฟครับ บูชาไฟวันออกพรรษานะครับ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบเอ็ด อ่ะ มาจากไหนคือเดี่ยวกลับคืน มอเตอร์ไซค์ โอ้ เข้าซอยผิด ครับ เข้าซอยผิดว่าซั่น ครับ มื้อนี้บ่ทันมีผู้มาจุดข้าวโพดจุดบั้งไฟเว้ย นะครับ สวัสดีครับ ออกพรรษากับใหญ่เลยครับ ออกพรรษากับยายสองคน บูชาพระพุทธรัตนตรัย